ครับหลังจากที่เราเข้าชมรายละเอียดของวัดแล้วนะครับตอนนี้ก็มาสู่เรื่องเทศกาลอาหารและผลไม้นะครับตอนนี้เนี่ยผมอยากจะไปเที่ยวแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็เลยอยู่กับท่านผู้รู้นะครับประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐมครับคุณสมบัติแจ่มจันทร์เกษมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปีนี้ขอถามนะครับว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับ
ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 28 แล้วนะฮะ
ครั้ง 28
บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์
องค์พระปฐมเจดีย์เลยเทศกาลอาหารผลไม้และของดีจังหวัดนครปฐม
ครับใช่
ครับ <laughs> โอ้โห28ตั้งแต่ผมยังเด็กเลยนะครับเนี่ย
ครับแต่ผมไม่เด็กแล้วตอนนั้น
<laughs> จริงๆผมก็ไม่เด็กอะครับผมพูดไปอย่างนั้นนะครับ <laughs> ตอนนั้น20แล้วครับแล้วจริงๆแล้วอยากจะถามว่าปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับ สำหรับงานเทศกาลอาหารผลไม้และของดีจังหวัดนครปฐมจัดขึ้นโดยจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ครับ
แล้วก็หอการค้าจังหวัดนครปฐมเป็นผู้ดำเนินงาน
ครับ
ก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับมาร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆนะครับอย่างมากมายภายในงาน
ครับ ครับ ครับ
นครปฐมได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งส้มโอหวานปราสาทขาว
ใช่ครับ
ที่สาวงามพระรามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เทียนฟ้าสวยงามตามท่าจีนนะครับเป็นเมืองที่รุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์
<laughs> ครับ ครับ
นะครับไปด้วยผลไม้และอาหารต่างๆมากมาย
ครับ
เราก็รวบรวมสิ่งดีๆของจังหวัดนครปฐมมาไว้ภายในงานอย่างครบถ้วนในเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับ
<laughs> ครับ ครับ ซึ่งก็เริ่มวันที่10นี้เลยก็คือวันอาทิตย์นี้เลยนะครับครับ
ครับ ครับ วันที่ 10 นะครับซึ่งเป็นวันชิวเจียงนะครับหลังวันไหว้ 1 วันนะครับก็เชิญมาเที่ยวงานกันได้เลยนะครับที่องค์พระปฐม
ครับ <laughs> ครับ ครับเดี๋ยวเรามาแจกแจงกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ งานนี้ก็ได้รวบรวมเอาของดีๆมาไว้ภายในงานอย่างครบถ้วนนะครับอย่างนครปฐมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องผลไม้ส้มโอมะพร้าวน้ำหอม
อา ครับ
มะม่วงเขียวเสวยฝรั่งชมพู่
ครับ
ลำไย
ครับ
แล้วก็จัดให้มีจำหน่ายศูนย์
ครับ
จำหน่ายผลไม้และศูนย์ชิม
ครับ
ผลไม้นะครับ
โอ้มีฝรั่งด้วยเหรอครับเนี่ย
มีนะฮะ
<laughs> ส้มโอนี่ทราบมานานแล้วแล้วฝรั่งนี่เป็นศูนย์รวมเลยเหรอครับหรือว่าไง
ครับ ครับ เป็นตอนนี้ฝรั่งแช่บ๊วยเนี่ยส่วนใหญ่ออกจากจังหวัดนครปฐม
ครับ
นะครับทำเป็นอุตสาหกรรมย่อยๆนะครับ
อ๋อ ครับ
สวนหนึ่งก็มีคนงาน 30-40 คน
ครับครับ
เก็บกันสดๆแล้วก็แช่บ๊วยออกจำหน่ายไปทั่วประเทศ
ครับ ครับ โอ้โฮนี่ความรู้ใหม่นะครับคุณผู้ชมครับไปทั้งประเทศเลยครับ <chuckles> อ๋อนี่คือตัวนี้เป็นศูนย์ผลไม้นะครับแล้วจะถ้าจะชิมมีไหมครับ
ครับครับ ครับ มีศูนย์ชิมฮะ
ครับ
ชิมละ20 บาท
ชิมละ20 บาทนี่คือไม่อั้นเลยเหรอครับ
ฮะ
โอ้โฮ
ชิมผลไม้มากมีของจังหวัดนครปฐมอยู่ในศูนย์ชิม
ครับ
แล้วยังแถมด้วยน้ำมะพร้าวน้ำหอม
โอ้โฮ ครับ
ของจังหวัดนครปฐมท่านได้รับประทานด้วยในศูนย์ชิมผลไม้
โอ้โฮหนึ่งอิ่ม20 บาทเองอย่างเงี้ยผลไม้ไม่อั้น
ครับครับ ครับ
<laughs> โอ้นี่มันแค่เริ่มต้นก็น่าสนใจเลยครับ
ครับ
แล้วมีศูนย์อะไรต่อไปอีกครับ
ครับก็มีศูนย์จำหน่ายพันไม้นะครับทั้งไม้ดอกไม้ประดับ
ครับ ครับ
นะครับ ศูนย์นี้ก็มี
ครับ
ไม้ ผลของจังหวัดนครปฐมมีจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นส้ม
ครับ ครับ ครับ
มะม่วงเขียวเสวยฝรั่งต่างๆนั้นมีจำหน่ายอยู่พันธุ์มีจำหน่ายหมด
พันไม้พัน
แล้วก็ไม้ประดับงามๆมากมายนะครับ
ไม้ผลไม้ดอก ครับ
ได้รับความนิยมจากท่านที่มาเที่ยวชมมากมายทุกปี
ครับ ครับ ครับ
งานนี้ชมรมผู้ประกอบการโต๊ะจีนแล้วก็ผู้ประกอบการโต๊ะจีนทั่วไปนะครับมาเพื่อที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้คน
ครับ ครับ ครับ
ทั่วไปได้รู้จักว่าโต๊ะนครปฐม
มีอะไรบ้าง
มีอะไร
ครับ
อร่อยอย่างไร
ครับครับ
เราขายกันในราคาต่ำกว่าทุน
ครับ ครับแล้ว
ได้รับความนิยมมากมายนะครับจากท่านที่มาเที่ยวงานอร่อยมีมาจากต่างประเทศก็มีสุดเหนือสุดใต้ก็มีโทรมาจองกันครับ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ แล้วนี่หมดแล้วยังครับหรือว่ายังมี
ก็ยังมีที่สำคัญและได้รับความนิยมก็คือโอท็อป
ศูนย์โอท็อปนะศูนย์สุดท้ายคือศูนย์โอท็อปนะครับมาจากทั่วประเทศเลย
จากทั่วประเทศเลยมารวมตัวกันที่นี่
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลย
ฮะ
งั้นสุดท้ายนี้อยากให้กล่าวเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาวันที่เท่าไหร่บ้างครับ
ก็ในเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 10 ไปจนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับเป็นเทศกาลอันเป็นมงคลเทศกาลตรุษจีนนะครับก็มาไหว้พระองค์พระปฐมเจดีย์มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับแล้วก็มาเที่ยวชมงานรับประทานของอร่อยๆแล้วก็ยังซื้อของดีๆของจังหวัดนครปฐมไปฝากคนที่สาธารณะด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ
ผมก็ต้องขอลาแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่10คุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ได้เลยครับมาที่พระปฐมเจดีย์แล้วก็เที่ยวงานเทศกาลอาหารผลไม้และของดีจังหวัดนครปฐมได้เลยนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับสวัสดีครับ
รายการผู้ชม สวัสดีครับ